สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกคนดีวิถีพอเพียง วันนี้เรามีความภาคภูมิใจที่จะเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นครูของเด็กดอยครับ เธอเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านสลาเจียงตอง ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ และเมื่อวันครูที่ผ่านมา เธอก็ได้เดินทางลงมา เพื่อรับรางวัล ยอดครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครู ซึ่งจะมีครู4ท่านจากทั่วประเทศครับ ที่ได้รับรางวัลนี้ และเธอก็เป็นหนึ่งใน4เราจึงขอเลือกเธอมาเป็นคนดีที่เราจะขอบันทึกไว้ เราไปทำความรู้จักเธอกันดีกว่าครับ ครูสุพิทยา เตมียกริน หรือครูอึ่ง ครูดอยของเด็กๆครับ
ตอนเด็กๆฝันอยากจะเป็น นัก สังคมสงเคราะห์มาเป็นครูแล้วก็ฝันว่าอยากจะเป็นครูที่ดีของนักเรียนนะคะแล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยเฉพาะนะคะความใฝ่ฝันที่สูงสุดก็คือการเป็นครูบ้านนอกอยู่ที่ไหนก็ได้ที่สบายใจแล้วก็ที่ไกลยิ่งไกลที่ใครไม่มาอยู่เนี่ยเราน่าจะมา ถ้าหากว่ามีแต่คนบรรจุอยู่ในเมืองนะคะเป็นครูแล้วก็อยู่ในเมือง แล้วบ้านนอกเนี่ยใครจะมาอยู่
และแล้วความฝันของเธอก็เป็นจริง เมื่อได้บรรจุให้ทำงานเป็นครูที่โรงเรียนบ้านสุดห้วยนา ที่อยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่ง โรงเรียนที่หลายคนไม่เชื่อว่าจะเป็นโรงเรียนได้
สภาพโรงเรียนนั้นแทบจะคล้ายๆแบบขอโทษนะคะเป็นโรงควายจริงๆค่ะมีมุงเพิงเท่านั้นเองแล้วก็มีเป็นไม้ไผ่ที่ทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้กับนักเรียนมีกระดานดำอันหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือกระดานดำที่ใหม่หน่อยส่วนบ้านพักนั้นก็ไปอาศัยบ้านร้างของชาวบ้านอยู่เขาปลูกไว้แต่ว่า ไม่มีคนอยู่ค่ะก็มาทำงานในเมืองก็ไปขออาศัยคืนแรกนั้นก็หมัด เต็มเลยค่ะเพราะว่าเป็นบ้านร้างนะคะหมัดกัดตลอดคืนเลยค่ะ ก็ไป ถามชาวบ้านว่าจะทำยังไงเนี่ย ครูนอนไม่ได้เลยนะมีแต่หมัดเลยบอกครู ครูก็เอาผ้าเก่าๆแล้วก็กระดูกวัวกระดูกควายก็ได้เผา ลมควันใต้ถุนบ้านนะสัก2 วันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าช่วงก่อนๆนี่มันลำบากนะครับมันทางเข้ามานี่ก็ลำบากแค่ก็อยู่คนเดียวนะครับก็คือไม่มีไฟครับมันมีตะเกียงกับมันเทียนดีที่สุดครับ อย่างเช่นเมื่อก่อนนี่มันโครงการที่จะทำโรงอาหารให้เด็กไม่มีครับต้องไปขนไม้จากนี่ประมาณสัก10 โลครับขนไม้มาเองครับครูอึ่งนี่เป็นที่รักของชาวบ้านและนักเรียนมากเลยครับ
เพราะหนูอ่านออกเขียนได้เพราะครูอึ่งค่ะ ตอนนี้ยังนึกถึงครูอึ่งอยู่เลยค่ะ
ให้ความรักกับลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านทุกคนค่ะ รักคุณอึ่งที่เป็นคนดี มีน้ำใจต่อชาวบ้านแล้วก็มีความรักต่อทุกๆคนไม่ถือตัวค่ะ
但莫提就啥了，哦，罗个姐姐。
ครูอึ่งนี่เป็นนักสู้ที่ สุดยอดเลยครับ พูดไม่ถูกแล้วครับมัน จิตวิญญาณความเป็นครูนี่สูงมากเลยครับ
หลังจากที่เธอได้ทำโรงเรียนบ้านสุดห้วยนาให้เป็นโรงเรียนแล้ว เธอก็ได้รับการชักชวนจากเพื่อน ให้มาลองมาช่วยกันพัฒนาที่โรงเรียนบ้านสลาเจียงตอง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ไกลกว่า แล้วก็ลำบากกว่า ซึ่งตอนนั้นโรงเรียนก็กำลังขาดครูใหญ่ แล้วเธอก็ตอบรับคำชวนของเพื่อนครับ
ที่เลือกโรงเรียนบ้านสลาเจียงตองนะคะตอนนั้นตำแหน่งผู้บริหารว่างอยู่นะคะแล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ ได้ชวนมาครูมาช่วยกันพัฒนาหน่อยสิ เขามาโรงเรียนนี้ทีไรเนี่ยเขาเลยไปโรงเรียนเสาหินตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพโรงเรียนตอนนั้นก็มีบ้านพักนักการภารโรงหนึ่งหลัง มีอาคารเรียนไม้นะคะตอนนั้นก็มีห้องเรียนเดียวหนึ่งหลัง ค่ะเก่าๆเหมือนโรงเรียนไม่มีครูอย่างนั้นนะคะเมื่อก่อนนั้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการคมนาคมที่กันดารแล้วก็ลำบากยิ่งกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็คิดว่า งานนี้งานหนักแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ๆก็เรื่องของภาษานะคะนักเรียนก็ไม่ค่อยจะเข้าใจภาษาไทยค่อนข้างจะลำบากอยู่ประมาณสัก 6-7 เดือนเหมือนกันค่ะอาศัยคนในหมู่บ้านที่พอจะพูดภาษาไทยได้นิดๆหน่อยๆก็มาพูดแล้วก็มาสื่อสารมาแบ่งปันกันพอนานเข้าก็สื่อสารกันรู้เรื่องแล้วนักเรียนก็มาเรียนทุกวันนะคะปัญหาที่ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือปัญหาหนึ่งปัญหาครูเขาย้ายบ่อย เมื่อเทรนงานครูเป็นงานเก่งงานแล้วเดี๋ยวครูก็ไปย้ายไปที่คลี่คลายไม่ได้คือจุดนี้ครูอยู่โดยที่ไม่ได้ นับวันเวลานะคะ ทำงานไป อยู่กับ คณะครูคณะนักเรียนและชาวบ้านไปเป็นปีเป็นปีนะคะไม่ได้นับเวลาพอมารู้อีกทีวันนั้นทางคณะมาถามว่าครูอยู่ได้กี่ปี14 ปีกว่าก็คือ15 ปีนะคะ ก็เลยโอ้โหนี่เราอยู่15 ปีแล้ว
และที่นี่ก็เป็นที่ที่เธอแสดงความเป็นนักสู้ ความเป็นครูผู้เสียสละ แสดงวิสัยทัศน์ และอุดมการณ์ของเธอออกมาท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคที่เธอต้องเผชิญ เมื่อสักครู่นี้ผมแอบเอาภาพที่พวกเรานะครับ เดินทางบุกป่าฝ่าน้ำเข้ามาหาคุณครู ต้องบอกได้เลยครับว่า ลำบากจริงๆครับ นี่ขนาดนานๆพวกเราเข้ามาทีนึงนะครับ แต่สำหรับคุณครูต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ตลอดครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมเรื่องราวของคุณครูสุพิทยา เพราะหลังจากที่เธอได้เข้ามาอยู่ที่สลาเจียงตองแล้ว เธอต้องพบกับปัญหาต่างๆ มากมายครับ แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้
การเดินทางนะคะจาก อำเภอแม่เสรียงมาถึงโรงเรียนนะคะทุกคนที่มาถึงก็จะท้อแท้เรื่องของถนนหนทางการเดินทางนะคะที่ยากลำบากแล้วก็ ต้องผ่านลำห้วยถึง 50-60 ท่าน้ำนะคะ วกไปเวียนมานะคะแล้วก็ถ้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะลำบากมากก็เคยมีครูที่ไหลน้ำแล้วถ้าตชด.ไม่ดึงไว้ก็คงจะ ไหลไปออกสารวินเลยค่ะแม่น้ำสารวินเลยค่ะ รถไปติดในน้ำนะคะลึกๆนะคะแล้วก็ใช้สลิงดึงวินขึ้นมา วินขึ้นมาทีละเซน2 เซนนะคะถ้าวิน เชือกสลิงขาดก็ติดอยู่ตรงนั้นนะคะน้ำก็เข้าในรถนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะคนอื่นนี่อาจจะตกใจแต่ครูมองเป็นเรื่องตลกแบบเรื่องขำอะค่ะแล้วบอก เดี๋ยวก็จะถึงโรงเรียนละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปียกหมดค่ะแต่ก็วันแล้ววันเล่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่อย่ามองเป็นเรื่องเครียดนะคะมองเป็นเรื่องตลกคือเวลาฝนตกหนักๆนี่เราจะดูว่าแล้วชาวบ้านบอกว่าครูอย่าไปนะ เราก็ต้องเชื่อชาวบ้านอย่าไปอย่าเพิ่งไปครูอีก2 วันนะถ้าฝนตกแล้วหยุด2 วัน ครูถึงจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เชื่อชาวบ้านถ้าเราไม่เชื่อเราก็อันตรายเหมือนกันเรื่องของความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ ใหม่ๆ ทดสอบครูหลายเรื่องเหลือเกินนะคะ เช่น ข้างๆบ้านมีบ่อปลาเมื่อก่อนนนไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่มีแสงเทียนอะไรตี 2ตี 1อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมาค่ะแต่มีแสงสะท้อนจาก บ่อปลาขึ้นมาที่สังกะสีบนบ้านนะคะเพราะว่าบนบ้านจะมีช่องระบายอากาศเป็นช่อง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 แล้วก็เป็นสีเขียวก็มีนะคะ สีเหลืองก็มี แล้วแป๊บหนึ่งก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแป๊บยิงก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่วนเวียนอยู่ที่บ่อปลาลุกมาเปิดประตูแล้วก็มาดึงขานักเรียนสุรเขตตื่นไปส่งครูหน่อยไม่รู้อะไรตกที่บ่อปลาคืออยากจะรู้อยากจะเห็น แล้วมีเด็กชายพระเยมูอีกคนหนึ่งตัวเล็กๆตอนนั้นนะคะก็ดึงขาพระเยมู ครูครับ อะไรครับ <laughs> ไปส่งครูหน่อยเร็วๆ <laughs> ลงไปเปิดบ่อปลาก็มีเห็น มีรอยน้ำกระเพื่อม แล้วก็คลำดูในบ่อนะคะมีแต่ปลาไม่มีอะไรก้อนอะไรที่จะไปตกอยู่ในบ่อปลาไม่มีเลย มีก้อนหินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ตูมลงมานะคะ ก็ปรากฏว่า นักเรียนบอกครูครับ อะไรเหรอสุรเขต ไม่ใช่คนครับครูครับ ฮะถ้าไม่ใช่คนแล้วอะไรล่ะสุรเขต ไม่ทราบครับเฮ้ออย่างนั้นนี่ขึ้นบ้านเร็ว เมื่อปี 2540 นะคะวันที่ 21 สิงหาคมนะคะมีเพื่อนครูที่โรงเรียนบ้านเสาหินนะคะก็มาบอกว่าคุณครูพรุ่งนี้ ท่านรองราชันท่านหัวหน้าสพอ.ตอนนั้นนะคะก็สพต.นะคะเสาหินท่านจะมารับนะ บอกว่าจะเอารถมารับครูลงไปที่แม่เสรียงเพราะว่าน้ำท่วมบ้านครูว่าอย่างนั้นค่ะ
เธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าสายน้ำหลังบ้านที่ดูไหลเรื่อยๆอย่างเย็นๆใจ วันหนึ่งเขาจะเกรี้ยวกราดกวาดเอาบ้านรถยนต์และทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยหามาได้ ไปจากเธอแค่ชั่วข้ามคืน
พอไป พี่สาวก็ บอก ไม่เป็นไรนะก็จับมือไม่เป็นไรนะมีความรู้สึกว่า งงเหมือนกันว่าบ้านเราหายไปไหนงงนะคะแต่ว่าก็เฉยๆอยู่ นะแต่พี่นี่ร้องไห้พี่สาวร้องไห้ ถ้าถามว่าตกใจไหมก็ นิดหน่อยเพราะว่าครูก็คิดเหมือนกันว่าชีวิตของเราเนี่ยเราไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยดีแค่ไหนแล้วเราอยู่ตรงบนดอย เราอยู่ตรงบนดอยเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ เพื่อนหลายคนบอกพี่สาวก็บอกว่ามีชีวิตอยู่นะดีแล้ว บ้านเนี่ยเราไม่ตายไปก็หาเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะกับรถอีกหนึ่งคัน ก็ไปเลยหมดเลยค่ะคิดว่า ช่างมันเถอะ ทุกอย่าง ไม่ใช่ของเราหรอกตายเอาไปก็ไม่ได้ก็มันจะเกิดมันก็เกิด เราคงจะมีเวรมีกรรมมาอย่างนี้ ถ้าถามว่าคิดถึงบ้านหลังนั้นไหมก็คิดถึงค่ะ ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันก็พยายามแบบมันเป็นสิ่งสมมุติ เท่านั้นเอง
คงเป็นเหมือนฟ้าอยากทดสอบหัวใจเธอ แล้วในปีถัดมา เธอก็ต้องสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักและแบบอย่างชีวิตไป
เมื่อวันที่3 มีนา 2541 ก็เพื่อนมาบอกให้นะคะเพื่อนมาบอกตกใจแล้วก็ อึ้งไป แต่ก็ คิดแต่ว่า ไปสบายแล้วท่านไปสบาย ในความรู้สึกของครูนะคะ อาจจะคิดไม่เหมือนใคร เราทำตรงนี้เนี่ยนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ทั้งพ่อและแม่จะดีกว่า ในการที่อยู่เคียงข้าง นะคะหน้าที่สำคัญที่สุด คิดอย่างนี้ หน้าที่ของครูนี่สำคัญที่สุด แน่นอนครูว่าพ่อแม่ภาคภูมิใจแน่นอน ครูก็อุทิศส่วนกุศลนี้ทั้งหมดที่ครูได้ทำให้กับบรรพบุรุษของครูทั้งหมดนะคะ
การสูญเสียในครั้งนั้นมันยิ่งใหญ่สำหรับคนหลายคน แต่เธอก็สามารถรอดจากความรู้สึกอันเลวร้ายครั้งนั้นได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เธอถูกเสนอให้กลับลงมาทำงานข้างล่าง กลับไปอยู่ลำปางบ้านเกิด หรือเลือกที่ที่เธออยากไป แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่พัฒนาโรงเรียนบ้านสลาเจียงตอง โรงเรียนที่อยู่ห่างไกล อยู่กลางหุบเขาแห่งนี้ต่อไป
นี่คือหนูแดงค่ะจะไปไหนก็ต้องบอกให้เขา เขาจะพาเราไปทุกที่ค่ะแล้วก็เขาจะไม่ดื้อไม่งอนถ้าเราบอกเขาต้องบอกให้ทุกครั้งค่ะแล้วก็พาครูไปถึงแม่เสลียงทุกครั้งด้วยความปลอดภัยแล้วก็ไม่เกเรกลางทางไม่เคยเสียกลางทางค่ะตอนแรกๆที่ยังไม่มีหนูแดงนะคะก็โบกรถ ไปกับทุกครั้งทุกเที่ยวค่ะโบกรถบรรทุกไม้บ้างรถบรรทุกวัวทุกควายนะคะที่พ่อค้าเข้ามาซื้อในแนวสันเขตนะคะก็ขออาศัยเขากลับไปนะคะถ้ามีราชการด่วนครูก็ไป เมื่อก่อนโน้นโบกรถไป ถึงตี 2จนเช้ายังมีเลยค่ะ ถ้าเราโบกไปเขาจะจอดที่ไหนเขาก็จอดแล้วก็เราอาศัยเข้าไปเราก็ต้องอดทนนะคะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เมื่อก่อนโน้นเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีเรื่องของนายทุนทำไม้อะไรเงี้ยค่ะมีการฆ่าชีวิตกัน เอาดื้อๆกลางทางค่ะมีครั้งหนึ่งครูเจอกลางทางนะคะอย่างเงี้ยค่ะนั่งอย่างเงี้ยงออยู่อย่างนี้เลยค่ะ แบบเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะมีคนไปเจอแต่ว่าคนขับไม่เป็นอะไรก็วิ่งหนีไปเลยค่ะแต่ว่าเขาเสียชีวิตอยู่อย่างนี้เลยค่ะคือตายอยู่บนรถนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะท่านี้เลยค่ะ
นี่โดนยิงทิ้งบนรถเลย
มันโยนยิงทิ้งบนรถจากยิงจากที่สูงนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ คือเราคนไทยด้วยกันนะคะโอกาสของชาวบ้านที่นี่นักเรียนที่นี่นะคะก็น่าจะได้ ในส่วนเรื่องของการคมนาคมให้สะดวกแล้วก็ ปลอดภัยนะคะกับชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านนะคะ ตามที่เขาควรจะได้รับบ้างคือมีถนนเข้ามาถึง ในตัวตำบลสองหินเลยนะคะ ก็ระยะทาง 96 กิโลเมตรนะคะตลอดระยะทาง ก็จะเป็นการดีอย่างยิ่งเลยค่ะ สำหรับครูคิดว่าเป็นเครื่องทดสอบมากกว่าค่ะ ให้เราอดทนแล้วก็แข็งแกร่งในการที่จะทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยหน้าที่ครูข้าราชการครูเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จได้
นอกเหนือจากการเป็นครูใหญ่ของเด็กๆที่บ้านสลาเจียงตองแล้ว เธอยังได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้าน และพระในหมู่บ้านอีกต่างหาก เธอจึงเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนในหมู่บ้านโดยปริยาย
ถ้าพูดไปแล้วก็เสมือนหนึ่งว่าครูก็เป็นชาวบ้านที่นี่คนหนึ่งถ้าชาวบ้านมีปัญหาอะไรก็บางครั้งครูก็เข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยให้เช่นว่าถ้าครอบครัวทะเลาะกันสามีภรรยาอย่างเงี้ยค่ะก็ไป เข้าไปเป็นแบบเป็นพูดเชิงเล่นเชิงจริงนะคะว่า อย่าทำอย่างนี้สิเดี๋ยวลูกเห็นนะ แล้วลูกจะฝังใจขอให้นึกถึงลูกก็พูดเป็นเล่นไปว่าอย่าทำอะไรที่ไม่ดีนะแล้วอย่างนี้นี่เดี๋ยวครูจะย้ายนะก็จะดีตอนนี้ก็หลายคู่ค่ะก็ดีขึ้นมาเยอะเรื่องสำนักสงฆ์เรื่องของศาสนานะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนด้วย คือวัดสำนักสงฆ์อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะส่วนใหญ่แล้วที่นี่นับถือศาสนาพุทธเกือบ 90% นะคะ ก็จะพานักเรียนไปวัด ในช่วงของวันพระแล้วก็วันงานบุญใหญ่ๆที่ชาวบ้านจัดด้วย ให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องศาสนา แล้วนักเรียนจะได้ปฏิบัติด้วยตามวิถีพุทธ
คู่ในหลีจ้ะ โอ้ลีก็อย่างสอนลูกอ่านก็ลีอันลูกอ่านห้องเฮียนมาเนี่ยคู่ในรับเลี้ยงหมดนั่นนะมันก็อยู่ทนได้เนาะ ยายอยู่สองคนนะ สองคนปวดเท้า ช่วยเหลือได้จ้ะ ว่าเมื่อมาอย่างไม่กินก็คู่ให้กิน
รักมากๆเลยค่ะ
<laughs> รักทุกสิ่งทุกอย่างที่บอดี้ก็เปิ้มันด่าเขาก็บ่เกลียดมันมันด่าเขาก็บ่เกลียดมันเจ้า
มานี่ได้10 กว่าปี10 กว่าปีไปค่ะ มันมีปอมีแม่มีปีมีน้องเขาไปขอมันดูมัน มันก็เจอชาวบ้านชาวบ้านก็ช่วยมันก็ขอช่วย โอ้ครูอึ่งนี่มันได้มันดี ดีเดี๋ยวคนใจดีมันจีด่าแต่จีด่าแต่มันมีก็มันด่าหวานก็ว่าชี
ครูเขามีเจตนาเขาก็ช่วยบำรุงสำนักสงฆ์บ้าง อย่างเช่นครัวเนี่ยครูให้ครูเขาช่วยมันเป็นปูน อะไรก็ช่วยมาเป็นทรายเป็นหินเป็นกรวดชนิดนี้ครูก็ช่วยทางกำลังทรัพย์กำลังกายครูทุกๆคนที่มาช่วยนักเรียนอีกก็มาช่วยกันเทฐานเทอะไรก็ผอ.คนนี้ละไปพูดช่วยสร้างขึ้นมาแต่ผมก็ภูมิใจที่ได้ผอ.ที่ ชอบเสียสละและมีเมตตาสละเชียงตองแล้วโชคดีนะได้ผอ.คนนี้มาโชคดีที่สุดเลย
สะพานนี้ครูก็ไปขออาจารย์หม่อม10,000ถามชาวบ้านดู10,000เดียวค่ะเนี่ย เนี่ยเลยอุ้ยชาวบ้านเขาจะไปหาเงินที่นู่นที่นี่ 2,000 ที่นี่500 300บ่เป็นหยังเอาเลื่อยไม้มาเลย เดี๋ยวครูจะขอตังค์มาให้ อนามัยก็ช่วยเป็นตะปูโรงเรียนก็เป็นไม้ค่ะ ก็ช่วยกันและชาวบ้านช่วยแรงงานโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะจนถึงชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด160 คนค่ะนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่มาจากหย่อมบ้านที่อยู่ไกลๆนะคะเดินทางเท้าก็มาพักนอนที่นี่ซึ่งนักเรียนพักนอนนั้นมีมาตั้งแต่ก่อนที่ครูจะมาอยู่นะคะ ครั้งแรกมาเมื่อปี 2539 ก็มีอยู่ 12 คนแล้วค่ะก็จากหมู่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลเสาหินเนี่ยค่ะไล่ลงมาจากหมู่บ้านขุนสองบ้านหมอจีโพนะคะบ้านวาทูบ้านห้วยมะโป่เนื่องจาก ตั้งแต่ 3 กิโลเมตรขึ้นไปนักเรียนไม่สามารถจะเดินทางไปกลับได้ก็จำเป็นที่จะต้องมาพักประจำอยู่ที่โรงเรียนคือไกลที่สุดนะคะ64 กิโลเมตรนะคะคือบ้านอูนูใต้ก็จะใช้ในแต่ละปีการศึกษาก็จะขออนุญาตทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะขออนุญาตเปิดเป็นปฏิทินพิเศษเนื่องจากว่ามีนักเรียนพักนอนแล้วก็จะต้องอยู่อยู่แล้วนะคะจะต้องอยู่อยู่แล้วก็เปิดเรียนวันเสาร์ทดแทนนะคะ แล้วก็เป็นปฏิทินพิเศษที่แต่ว่าเวลาเรียนก็จะครบ 204 วันขึ้นไปนะคะต่อปีโดยที่ 1 เดือนนั้นก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณวันที่ 3 ที่ 4 นะคะจนถึงประมาณวันที่ 25 26 เดือนหนึ่งก็จะปิดไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหรือ 6-7 วัน 8 วันเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะได้หยุดพักแล้วก็กลับบ้านบ้าง คณะครูก็ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวบ้าง
หนึ่งในโครงการของกระทรวงคือการที่ครูต้องไปเยี่ยมบ้านเด็กๆซึ่งที่นี่ก็ไม่มีข้อยกเว้น เธอและบรรดาครูน้อยของเธอก็ต้องออกไปเยี่ยมบ้านเด็กๆของเธอ แต่อาจจะไม่ได้แค่เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ เพราะบ้านเด็กบางคนต้องเดินข้ามเขากันเป็นวันๆ
วันที่ครูอื่น ออกไปเยี่ยมบ้านออกจากโรงเรียน4 โมงค่ะ เราเดินไปกลางทางก็ ไปพักที่กลางทางค่ะแล้วก็เดินไปต่อค่ะ ไปถึงบ้านก็ไปนอนพักที่บ้านหนูค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดีใจที่มีครูไปเยี่ยมบ้านค่ะ หนูรักครูอื่นที่ว่าครูอื่นมีน้ำใจค่ะ
เรื่องราวที่ผ่านมาของครูนักสู้ในวันนี้ ได้สอนให้เราได้เห็นในหลาย ๆ เรื่อง แต่เรื่องหนึ่งที่ทำให้ทีมงานได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ การที่เธอมองปัญหาและแก้มันด้วยอารมณ์ดี และมีสติตลอดเวลา แต่เรื่องที่เหลือที่เราอยากจะเล่าก็คือ การที่เธอเอาแนวคิดชีวิตที่พอเพียงมาใช้กับโรงเรียน คณะครูและเด็ก ๆ และที่สำคัญ เธอทำออกมาได้เป็นอย่างดีด้วยครับ
ตื่นมานี่เขาจะนักเรียนมันจะมีนักเรียนเวรนะคะเขาจะมีนักเรียนเวรหุงข้าวในแต่ละวันนะคะ ก็ตื่นตั้งประมาณ 2:30 นะคะ แล้วก็มาหุงข้าว หุง2หม้อนะคะแล้วก็แกงมื้อเช้า1มื้อกลางวันอีก1มื้อนะคะนักเรียนหญิงจะประกอบอาหารนะคะแล้วนักเรียนชายจะหุงข้าวนักเรียนหญิงจะประกอบอาหารนี่นักเรียนหญิงจะตื่นประมาณ 4:00 นักเรียนชายต้องเสียสละแล้วค่ะจะต้องตื่นเช้าหน่อย 5:30 6 โมงก็จะตื่นปลุกน้องตื่นแล้วมาล้างหน้าแปรงฟันเก็บที่นอนหมอนมุ้งนะคะต่างๆทำความสะอาดหอพักแล้วก็จะมาเก็บบริเวณเก็บใบไม้กิ่งไม้เศษขยะต่างๆแล้วก็เผาขยะจนถึงประมาณ 6:30 ก็จะรับประทานอาหารเช้าร่วมกันประมาณสัก 8:30 ก็เข้าแถวเคารพธงชาติก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะแผ่เมตตานะคะเบญจศีลและเบญจธรรมแล้วก็จะมีการอบรมนักเรียนผู้บริหารแล้วก็ครูผู้สอนที่รับผิดชอบเวรประจำวันก็จะอบรมเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์ต่างๆให้กับนักเรียนด้วยทุกเช้านะคะใหม่ๆก็จะมีบ้างใหม่ๆก็เด็กจะทะเลาะกันนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ประทับใจมากๆเลยเขาจะตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแข่งแย่งอะไรกันแบบแย่งของเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะสอนเขาบอกเขาจะแนะนำเขาให้รู้ว่าต้องอยู่กันอย่างมีความสุขทำยังไงเราจะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรายังไงบ้างแล้วก็เป็นการแบ่งปันนะคะให้รู้ว่าการแบ่งปันคุณค่าเป็นอย่างไรเลิกเรียน 4:30 นะคะเคาะระฆัง 4:30 นักเรียนบ้านก็กลับนักเรียนภาคนอนก็จะมีกิจกรรมต่ออีกก็คือให้อาหารสัตว์ต่างๆเช่นปลากบหมูนะคะแล้วก็ดูแลเห็ด อาจจะบางวันก็เพาะถั่วงอกเก็บถั่วงอกบ้างรดน้ำถั่วงอกบ้าง
ตอนนี้นักเรียนชั้นป .4 กำลังทำอะไรคะลูก เพาะถั่วงอก เอ๊แล้วเพาะถั่วงอกนี่ เราใช้เวลานานไหมกว่าจะเพาะได้เนี่ย ประมาณแค่4 วัน ถ้าเธอเพาะวันจันทร์ประมาณวันพฤหัสเธอก็กินได้ ก็เป็นการประหยัดแหมรายจ่ายของครอบครัว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการทำแบบนี้มันยังเรียกเขาเรียกว่า นำเอาปรัชญาของในหลวงมาใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เศรษฐกิจพอเพียงก็คือพออยู่พอกิน เราแทนที่เราจะต้องเอาเงินไปซื้อถั่วงอกมากินเราทำแบบนี้เราก็มีกินด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการเพาะถั่วงอกนะคะก็คือนักเรียนในโรงเรียนบ้านสลาเจียงตองเนี่ยจะถูกปลูกฝังโดยครูใหญ่ของเรานะคะครูใหญ่อึ่งก็คือเป็นการให้เด็กเรียนรู้ในการลงมือปฏิบัติจริงนะคะในการเพาะถั่วงอกนอกจากนั้นก็ยังเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาสู่สถานศึกษาโดยที่เด็กเนี่ยไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเด็กสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึงเด็กตัวโตๆนะคะแล้วเขาก็สามารถนำกิจกรรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เมื่อเขากลับไปที่บ้านเนี่ยเขาก็สามารถนำไป ทำให้ที่บ้านดูหรือว่าไปเผยแพร่ความรู้ให้กับชุมชนได้อีกทางหนึ่ง
ตอนนี้กำลังให้นักเรียนนะครับ เตรียมที่จะมัดกระเทียมนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจของในชุมชนนะครับหรือว่าชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นการสร้างอาชีพให้กับนักเรียนนะครับหลังจากเรียนจบไปแล้วนะครับ เป็นวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ส่วนผลผลิตที่ได้ที่ปลูกในโรงเรียนเนี่ยเป็นนโยบายของ ผู้อำนวยการนะครับ หรือว่าครูอึ่งนะครับ ได้ทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้วนะครับผลผลิตที่ได้นั้นก็ นำไปประกอบอาหาร3 มื้อนะครับของนักเรียนนะครับ
นักเรียนใครที่รองเท้าไม่เปียกเนี่ยเราทำให้เขาเปียกได้ไหม เหมือนเราอะ เราทำยังไงอะ พลอย ใครไม่เปียก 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 ไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้านะยังอีกยังอีก ยังอีกยังอีก ขอโทษนะที่เล่นแรงนะนักเรียนนะครูก็ยังเอียกอะเนาะ นี่พาหลบเลยนะ นี่การนำเอาวิถีชีวิตพอเพียงมาปลูกฝังให้กับนักเรียนนะคะได้ซึมซับแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเป็นกิจนิสัยนะคะของนักเรียนได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องเอาใจใส่แล้วดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ครูจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ช่วงแรกๆเท่านั้นเองแต่พอเขาเป็นแล้วเขาเป็นงานเขารู้หน้าที่ของเขาเขาก็เป็นขั้นตอนของเขาไปเลยว่าเขาจะเวลานี้เขาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำได้แล้วก็เขาก็ภาคภูมิใจในผลงานของเขาร่วมกัน
ผมมาเป็นครู ผมก็มาเป็นลูกศิษย์ด้วย ความรู้ทุกๆอย่างที่ท่านมีนะครับหรือจะเป็นประสบการณ์อะไรต่างๆ ท่านก็จะสอนผมนะครับ เพราะว่าครูคนหนึ่งที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ในการทำงานมากที่สุดก็คือครูใหญ่ ครูอึ่งของเราเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่สอนในลำดับแรกนะครับ จะเป็นสอนว่าจะต้องทำยังไงก่อนนะครับ ท่านบางครั้งท่านก็จะทำให้ดู นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ซึมซับ ก็จะได้เรียนรู้จากท่านไปเกือบจะทุกวันนะครับ ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่นี่นะครับ ครับความศรัทธาในตัวครูใหญ่นะครับ ที่ทุกคนที่รู้จักครูใหญ่ก็มาจาก การทำงาน นะครับ ก็มาจากการวางตัวครูใหญ่เป็นผู้เสียสละทุ่มเทให้กับโรงเรียนให้กับชุมชน ให้กับทุกๆคนนะครับที่รู้จักครูใหญ่ที่ได้ มาอยู่ร่วมกับผู้ใหญ่ นะครับเกิดจากตรงนี้ครับ
สำหรับรางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ประจำปี 2554 นะคะที่ครูใหญ่ได้รับนะคะคือได้ทราบประวัติคร่าวๆของท่านนะคะก็คือจะมีคำบอกเล่าจากชาวบ้านจากนักเรียนจากเพื่อนครูเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าครูใหญ่เนี่ยที่ทำงานมาได้รางวัลนี้มาซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่สูงที่สุดในเกียรติประวัติการรับราชการนี้ เป็นรางวัลที่เหมาะสมแล้วก็เป็นรางวัลของครูใหญ่จริงๆนะคะทำให้เรารู้ว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยให้ความทุ่มเท เสียสละมุ่งมั่นในการทำงานโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยวันหนึ่งสิ่งตอบแทนนั้นก็จะเข้ามาหาตัวเขาเองโดยที่เขาไม่ได้มุ่งหวังอะไรเลยก็เป็นรางวัลที่เหมาะสมกับครูใหญ่มากที่สุดค่ะ
แกเป็น คนที่เสียสละนะครับอุทิศให้กับการทำงานก็มีความมุ่งมั่นมานะที่มาพัฒนาคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแม้แต่ คนบนดอย เขาไม่เคยรังเกียจเลยครับ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเหมือนแม่ของเราบางคนนะครับ แม่คนที่สองของเรานะครับ
เรียนรู้ หลักเลยคือความอดทนค่ะจะสอนตลอดเวลาว่าให้อดทนความอดทนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จค่ะ
ถ้าพูดนะครับก็ถือว่าพูดไม่หมดนะครับ เพราะว่าได้ทั้งแกเป็นเหมือนกับตัวอย่างที่ดีกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ความอดทน เสียสละ แกทำเองสร้างเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยแกเป็นผู้สร้างนะครับทำให้โรงเรียนนี้เกิดการพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนภายในสังคมของโรงเรียนครับ
แรงบันดาลใจให้ครูได้ทำงานอยู่ตรงนี้ตลอด 15 ปี เป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตของครูนั้นนะคะ ครูได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอด แล้วครูก็ สนใจเรื่องของพระราชประวัติของพระองค์ เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ไม่ว่าจะที่ไหนๆ ในเสี้ยวหนึ่งในชีวิตนะคะ เสี้ยวหนึ่งของชีวิตของท่าน หรือว่า ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อประเทศชาติในหลายๆด้านนะคะ แทบจะทั้งชีวิตของท่านเลยก็ได้นะคะ เราเป็นเพียงคนไทยคนหนึ่งตัวเล็กๆนะคะ ที่จะ สืบทอด เจตนารมณ์ของ จะว่าไปแล้วก็คือเจ้าของแผ่นดินไทยแห่งนี้นะคะ ในมุมนี้นะคะให้ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง เท่านั้นก็คงจะเป็นบุญที่ได้มีโอกาสทดแทน ให้กับแผ่นดิน
แต่ก็เสียดายนะว่าผอ.คนนี้ เกษียณหรือว่าย้ายไปหรือว่าเขาลาออกเนาะนี่ก็ ในจิตในใจชุมชนของเราก็เสียดายทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็อาจจะน้ำตาคลอบ้าก็ว่าได้ถ้าผอ.คนนี้จากไปนะ
ครูคิดว่า ค่าของคนเนี่ยอยู่ที่การทำงาน ไม่อยู่เฉพาะที่ว่าเราอยู่สบาย ไม่ได้นึกถึงตัวเองนะคะ ถ้าเรามาคิดชั่งใจแล้วถ้าเราไปเนี่ย ชาวบ้านเขาก็พูดก่อหูว่า ถ้าครูไปเนี่ยโรงเรียนนี่จะเป็นโรงเรียนล่างนะครูมันจะมีละออน น้อยเดียวบ่ได้เนี่ยจะได้หอพักนี่ โรงอาหารนี่บ่มีครูแล้วโอ้ ตายแล้วครูบอกถ้าไปแล้ว เราก็รู้ว่าเขาพูดเพื่อที่จะให้เราอยู่เรารู้แต่ว่าในความรู้สึกแล้ว ครูเองปกติถ้าเป็นคนคิดอะไรแล้วจะต้องทำให้ได้คือว่า คิดว่า ถ้าเราอยู่เนี่ยคุณค่าของความเป็นครูเนี่ยตรงนี้มันมีมากกว่า โอกาสที่จะทำความดีมีมากกว่าด้วย มีมากกว่าแม้ว่าอาจจะไม่เป็นครูในเมืองที่ได้แต่งตัวสวยๆหรูๆแต่คุณค่าของคนไม่อยู่ตรงนั้น คุณค่าของคนก็อยู่ที่งานที่เราทำตรงไหนก็ได้ที่เป็นงานอาชีพของหน้าที่ของครู ที่เราจะสร้างเด็กเยาวชนของประเทศชาติเนี่ยให้ มีการพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพขึ้นตามลำดับ เท่าที่เราจะทำได้เพราะเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน